เรื่องเชื่อมทะลุมิติ ถูกปะ
ใช่ค่ะ
ด้วยแสงแห่งธรรม
ใช่ค่ะ
ล่าสุดวันนี้คุณผู้ชมครับแม่น้องไนท์เดินทางไปพบกับทางตำรวจสน.ทองหล่อ
อืม
แล้วก็มีพี่ธรรมราชใช่ไหม
ค่ะ
ทนายความเดินทางไปด้วยเอาดูบรรยากาศสักนิดนึงถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นก็เพราะว่าก่อนหน้านี้มันมีคดีความกันใช่ไหม
อืมใช่ค่ะ
เอ่ยชื่อได้คือพี่หนุ่มกรรชัยเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ต้องไปพบพนักงานสอบสวนเป็นยังไงครับเมย์
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ วันนี้ค่ะที่สน.ทองหล่อคุณพ่อคุณแม่น้องไนซ์แล้วก็กลุ่มญาติธรรมของน้องไนซ์รวมไปถึงทนายธรรมราชเนี่ยนะคะก็เดินทางเพื่อติดตามความคืบหน้าคดี เพราะว่าฝั่งคุณแม่เนี่ยได้แจ้งความเอาไว้ตั้งแต่วันที่สามมิถุนาหกเจ็ดแล้วนะคะแจ้งความพี่หนุ่มพี่หนุ่มกรรชัยแล้วก็คุณต้นอ้อเป็นหนึ่งนะคะคุณแม่น้องนกวันนี้ให้สัมภาษณ์บอกว่าเหตุการณ์วันนั้นแม้แต่จะเดินเข้าห้องน้ำก็ยังไม่ได้เพราะมีกลุ่มคนมาล้อมโรงพักวันนั้นถ้าจำได้เมื่อปีที่แล้วเนี่ยนะคะเขาบอกว่ามันก็มีผลต่อเด็กแม้แต่
อ่า
คุณแม่เป็นผู้ใหญ่ยังตกใจกลัวเลยซึ่งคุณแม่ก็บอกว่าส่วนก็เลยวันนี้มีการชี้แจงหลายเรื่องทั้งคดีที่เกิดขึ้นเมื่อปีที่แล้ว
อ่ะ อันนี้ไม่เป็นไรคดีเดี๋ยวไปพิสูจน์กันเอาเรื่องกิจกรรมเชื่อมทะลุมิติด้วยแสงแห่งธรรมจะมีวันที่
ค่ะ อืม
ยี่สิบหก เมษายนจุดนี้เป็นการเริ่มต้นที่น้องไนท์ได้นั่งจัดกิจกรรมเอาภาพคู่กันขึ้นมาหน่อยสิครับทีมงานฮะภาพที่กราบไหว้กันอะเอาขึ้นมาประกอบหน่อยเพราะกำลังจะบอกว่าเดี๋ยวจะมีขึ้นอีกเขากะลา ยี่สิบหก เมษายนนี่มันมาจากงานวิปัสสนาวิดีโอคอลแล้วน้องมีการพูดแปลกๆมีเสียงแปลกๆแทรกขึ้นมาอ๋อเสียง ยู เอฟ โอ ไง
อืม
คลิปเสียง ยู เอฟ โอ หาเจอหรือยัง เอาขึ้นมาหน่อยสิ นี่อันนี้คือตอนที่ไปกราบแล้วก็กระชอนไปถึงกัมพูชาเพราะคนศรัทธาอ้าวคลิปเสียง
ใช่ค่ะ
ยู เอฟ โอ ซึ่งแม่กำลังจะบอกคือวันนี้นะให้จิตดีไปถามเลยบอกแม่ไอ้เสียง ยู เอฟ โอ อ่ะมายังไงเห็นบอกวันนี้แม่ก็ตอบใช่ไหมว่าต้นทางของเสียง
ค่ะ
ยู เอฟ โอ เนี่ยนะฮะที่เขาบอกว่า ยู เอฟ โอ พูดเป็นภาษาไทยเนี่ยนะเอาลองเปิดตัวอย่างหน่อยก็ได้
มันไม่สามารถจะวัดได้ครับระหว่างแสง
แสงกับจิตนี่คือ อะไรมันเร็วกว่ากันครับ
มันไม่สามารถจะวัดได้ครับระหว่าง
เสียงผู้ชายเมื่อกี้คือเสียง ยู เอฟโอมนุษย์ต่างดาวแม่บอกว่ามันมาจากกิจกรรมนั่งวิปัสสนาวิดีโอคอลจากนั้นเสียงแปลกๆพูดแทรกขึ้นมาซึ่งตอนนั้นทุกคนคิดว่าเป็นคนนอกเข้ามาป่วนแต่ด้วยความที่น้องสัมผัสได้จึงทราบว่าโอ้ยเป็นบุคคลนอกโลกติดต่อเข้ามาเพื่อต้องการจะสนทนาโดยตอนแรกยังไม่สามารถพูดคุยกันได้รู้เรื่องจนกระทั่งน้องได้เขียนสัญลักษณ์เอาสัญลักษณ์ฮะกระดาษฮะ
อืม
รูปที่เห็นในกระดาษจึงทำให้สามารถเริ่มที่จะพูดคุยกันได้ไอ้สัญลักษณ์ในกระดาษคุณผู้ชมจำได้ใช่ไหม โดยเบื้องต้นพอเขียนสัญลักษณ์เสร็จหลังจากนั้นก็เลยคุยกันเลย
อืม
คราวนี้ก็เป็นเสียงแบบที่คุณผู้ชมได้ยินเมื่อกี้นี้ เขาสื่อผ่านมาเป็นภาษาไทยและหลังจากนั้นก็เลยเอาบทสนทนานี้กับบุคคลนอกโลกลงไปเผยแพร่ทั้งหมดนี้ยินดีมากถ้า ยี่สิบหก เมษายนสื่อจะไปทำข่าว
อืม
เราจะได้เห็นแล้วใช่ไหม ยูเอฟ
ค่ะ
โอ มายังไงไหนฟังเสียงคุณแม่หน่อยสิ
จริงๆมันเป็นลักษณะของการไปทำบุญเลยค่ะไปทำไปทำบุญแล้วก็มีการสวดมนต์แล้วก็นั่งสมาธิแค่นั้นเองค่ะไม่ได้ไม่ได้ทำพิธีกรรมอะไรอะค่ะ
แล้วแล้วชุดล่ะคะแม่ทำไมถึงแบบต้องใส่ชุดนั้น
ชุดนี้ คืออย่างนี้เราต้องมองภาพว่าเอ่อเวลาเราพาเด็กๆไปวัดเนี่ยก็ไม่แปลกใช่ไหมคะที่เด็กจะใส่ชุดไทยแล้วก็ชุดน้องวันนั้นเนี่ย ทางพ่อแม่ก็ไม่ได้เป็นคนจัดเตรียมค่ะญาติธรรมก็จัดเตรียมให้เพราะน้องไปเปลี่ยนชุดบนรถนะ ค่ะก็จะมีภาพที่น้องเปลี่ยนชุดแล้วมีคนมาช่วยแต่งช่วยอะไรให้อย่างเงี้ยค่ะคือมันอาจจะเกิดจากการที่คนที่เข้าไปณที่นั้นแล้วเขาอาจจะเห็นปรากฏการณ์อะไรต่างๆที่เกิดขึ้นทางธรรมชาติหรือว่า ข้อธรรมที่น้องสอนหรืออะไรที่ทำให้เขาเกิดอาการปิติแล้วแล้วกราบก็อาจจะเป็นได้อะค่ะนี่ต้องถามทางญาติธรรมแต่ละคนดูนะคะ ที่จริงคำว่าการเชื่อมเนี่ยมันไม่มีใครที่จะมีความสามารถที่จะเชื่อมเชื่อมจิตคนได้คือมันไปแปลความกันผิดอะค่ะคำว่าเชื่อมของน้องเนี่ยก็คือการใช้ข้อธรรมขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือว่าใช้แสงแห่งธรรมที่เกิดขึ้นในขณะที่คนฟังข้อธรรมอะค่ะตัวนั้นเป็นตัวเชื่อมค่ะคือส่วนส่วนในสิ่งที่มองไม่เห็นเนี่ยคนที่ปฏิบัติธรรมอะเขาสัมผัสได้
เพราะฉะนั้นอ้าวอันนี้เป็นความเชื่อ
อืม
ผิดถูกเดี๋ยวเราก็ต้องว่ากันกลับมาคือคุณจิตดีเนี่ยคุณผู้ชมฮะจิตดีสีดีเนี่ยเขาก็จะคุยในรายการข่าวช่วงเช้า
ค่ะ ข่าวมันอ๋อช่วงเช้าข่าว
ข่าวมันเขี้ยว
ค่ะ
ใช่ไหมข่าวมันเขี้ยวแล้วก็ปรากฏว่าเขาจะคุยกับคุณแม่ล่าสุดเอาเปิดแชทหน่อยแม่ส่งมาให้แล้วคุณผู้ชมลองใช้จิตนะเพราะคุณแม่ถามคุณจิตดีบอกว่าน้องจิตดีน้องต้องเอาจิตเพ่ง
ค่ะ
นี่นี่นี่เอาเปิดนี่ นี่มาแล้วนะฮะเดี๋ยวคืนนี้อย่าลืมทีมงานต้องขึ้นแถบหน่อยสิไอ้แถบวันนี้ไลฟ์ TikTok อ่ะขึ้นมาหน่อยก็ได้ตอนนี้เดี๋ยวจะต้องจบแล้ววันนี้สี่ทุ่มสิบห้า คุณผู้ชมเพ่งก่อนนอนแล้วเดี๋ยวไปฟังจิตดีชี้แจงแล้ว ดันมีทีมงานของผมเห็นเป็นหน้าพระพุทธรูปอีก
อืม
มันมีภาพขยายอ่ะไอ้ตัวขยายอยู่ไหนเอ่ยมีไหมที่ขยายวงกลมอ่ะอันนี้มันวงเล็กมันจะมีวงใหญ่อ่ะที่ซูมเข้าไปแล้วอ่ะนี่อันนี้ยังไม่ใช่ มีอีกอันหนึ่งอันนี้ป่ะ
อันนี้ค่ะ
โอ้จิตดีบอกมองไม่ใช่เป็นแสงอาทิตย์เธอเชื่อไหมถามจิตดีก่อนจะจบรายการเห็นเป็นแสงอาทิตย์ป่ะหนูก็ยังไม่เห็นเป็นแสงอาทิตย์ เราก็บอกเออพอแล้วไม่ต้องคุยกันแล้วจิตดี <laughs> เรากำลังจะเสียน้องไปเขากะลาแล้ว <laughs> นี่ฮะล่าสุด นี่นี่นี่เอาแชทด้วยทีมงานขอแชทหน่อย อันนี้คุณแม่อนุญาตให้เผยแพร่ได้นะ ที่คุยกับจิตดีแล้วจิตดีก็สะกิดเหลือเกินวันนี้ เจออย่างเจออย่างเร็วๆเวลาจะหมดละนี่ ประตูมิติเหรอคะแม่จิตดีถามอย่าลืมเขากะลาไงมันจะมีเรื่องประตูมิติ
เออ เออ
ที่แม่ถ่ายจุดไหนคะแต่ต้องบอกก่อนจิตดีเขาอยากหาข้อมูลเพราะเขาจะต้องเอาไปคุยตอนข่าวเช้าของเขา
ค่ะ อืม
ข่าวมันเขี้ยว
ข่าวใหญ่แล้วก็ข่าวมันเขี้ยว
เออแม่ก็เลยบอกดูไม่รู้เหรอคะลูกรูปอะไรอ่าละเริ่มเข้าทางแล้วจิตดีก็เริ่มจะโอนอ่อนแล้ว
ค่ะ
แม่รู้นี่จุดไหนคะเนี่ยดูไม่รู้เหรอรูปอะไรจิตดีเขาก็ตรงอ่ะดูไม่ออกค่ะแม่คือรูปอะไรคะเอาชัดหน้าสอง แม่ก็กระเซ้าต่อหน้าสองครับเออนี่แม่ก็กระเซ้าต่อดูรูปนี้ก่อนไหมคะลูกจิตดี
อืม
จิตดีก็บอกหูแสงจ้ามาก ไม่ <laughs> ขอผมไม่ได้ จิตดีเธอพิมพ์อะไรเนี่ย เห็นแสงจ้ามากไม่ใช่พระอาทิตย์แล้วก็ก้อนเมฆแหวก นี่ฮะ
ไม่
ต่อมาต่อมา แม่ก็บอกใช่แล้วลูกในวงกลมเลย
เออ
นี่ แสงจากไหนคะแม่ ตอนไปกับน้องค่ะลูกแม่ถ่ายเหรอคะอันนี้จิตดีถามอันนั้นต่อมาหน้าต่อมา
เออ ค่ะ
แสงจากไหนคะแม่นี่แม่ถ่ายหรือเปล่าเก้ามีนาใช่ไหมวันดูสถานที่แม่ก็บอกทีมทีมที่ไปถ่ายแล้วน้องชี้ให้ดูสรุปคืออะไรอ่ะจิตดียังไม่ได้เชื่อนะ
อ่าอ่าอ่า
แม่สรุปให้จิตดีฟังเลย
ค่ะ
มันคือดวงตาสองดวง
อ่า
จิตดีนิ่งๆแล้วเพ่งดูนะคะ เห็นได้นะเริ่มแล้วเริ่มแล้วจิตดีก็เริ่มแล้วสะกิดผมแล้วพี่พุทธลองเพ่งดูสิจากที่จิตดีเพ่งมาตั้งนานเอาหน้าสุดท้ายหน่อยจะจบแล้วเอาหน้าสุดท้ายหน่อย นี่ จิตดีภาพนี้น่าสนใจมากค่ะ <laughs> นี่ภาพนี้น่าสนใจมากค่ะคุณแม่ก็เอาต่อเลยทำใจนิ่งๆแล้วเพ่งดูเยอะๆสุดท้ายส่งรูปมาเลย
เออ
คุณผู้ชมฮะล่าสุดอ่ะนี่ไม่เป็นไรเดี๋ยวฟังจิตดีคืนนี้ไปกดตาม TikTok จิตดีด้วยนะฮะ แต่ก็ต้องบอกมันเป็นการหาข่าว
ล่าสุดคุณแม่เฉลยมาด้วยนะ
ว่า
อยากรู้ว่าเป็นอะไร
เออเออเออมีป่ะ
น้องออยวิภาดาค่ะ ไปคุยกับคุณแม่มา
เออ
คือสงสัยกันมากว่าตกลงแล้วภาพนี้คือภาพอะไรท้องฟ้าที่เปิดเนี่ย
TikTok
ที่เดินทางไปเขากะลาที่เป็นภาพถ่ายท้องฟ้า
เออเออ เป็นไร
คุณแม่บอกว่าช่วงนั้นฟ้าเปิด แล้วน้องไนท์ก็บอกว่าให้ตั้งสมาธิจิตแล้วเพ่ง
อ่าเออ
ภาพนี้จะเห็นเป็นตัวมนุษย์อวกาศนั่งเรียงกันหลายตัว
เฮ้ย เอาไหมเอาไหมกลับไปภาพที่วงกลมเมื่อกี้ อีกรอบอีกรอบที่จิตดีกำลังเพ่งอ่ะเดี๋ยวคืนนี้จิตดีจะมาเฉลยในไลฟ์สดคู่กับเรื่องดิวอริสราณัฐวุฒิกับไอซ์สารวัตร
อืม
อะไรนะเมภาพนี้เธอบอกใหม่สิ
เป็นภาพที่มีมนุษย์อวกาศนั่งเรียงกันหลายตัว แล้วก็จะมีดวงหน้าใบดวงตาใบหน้าคล้ายกับแกะ ซึ่งเหมือนมาทักทายน้องไนซ์ถ้าคนมีสมาธิหรือเคยทำสมาธิมาก่อนจะมองเห็นภาพเหล่านี้ได้อย่างชัดเจน
รูปหน้าแกะ
อืมคล้ายๆหน้าแกะ
อ๋อเหรอ
อืม
อ๋อมีดวงตาด้วย
ก็คล้ายๆนะ
อ่ะไปอีกคนหนึ่งอีกพอไม่เหลือผู้จัดกลับมาตรงนี้กลับมาตรงนี้พอผมไม่เหลือผู้จัดแล้วฮะกลับมาตรงนี้เร็วๆเดี๋ยวต้องจบแล้วนี่เอาตัดกลับมาสิเออ
ทำสมาธิมาก่อน เออ
นี่
คะ
เธอเปลี่ยนไปตั้งแต่
จะเชื่อมจะเชื่อมจิตเหรอคะ
ตั้งแต่เธอเล่าข่าวพวกนี้คนข้างตัวผมเปลี่ยนไปหมดแล้วไหนฟังแม่น้องไนท์หน่อยเป็นรูปอะไรนะเขาบอกเป็นรูปอะไรนะ
เป็นรูปเหมือนมนุษย์ต่างดาวมานั่งเรียงกันหลายตัวหน้าเหมือนแกะ
อ่าเมื่อกี้ก็บอกก็เหมือนนี่เห็นนะ ล็อกอีกคนหนึ่งไปแล้วเอาฟังเสียงแม่หน่อย
รูปนี้มันเป็นรูปที่เหมือนกับว่าตอนมันไม่ใช่จานบินพี่ยังงงเอาไปเขียนเป็นจานบินพี่ยังไม่ได้บอกเลยว่าเป็นจานบิน
อืมแล้วสรุปมันคืออะไร
คือมันเป็นรูปที่เหมือนกับว่าตอนที่สื่อสารกันแล้วทางโน้นน่ะมันสื่อสารกันไม่รู้เรื่องที่เป็นรูปธรรมไงแล้วน้องก็เลยวาดสัญลักษณ์ตัวเนี้ยแล้วเขาก็เลย พูดผ่านมาแล้วเราก็ฟังกันรู้เรื่องที่เขาพูดนะไม่ใช่ตัวมนุษย์ต่างดาวมาพูดแต่เขาสื่อสื่อสื่อผ่านมนุษย์คนนั้นน่ะที่พิมพ์เข้ามาแล้วก็หายสาบสูญไปน่ะคนนั้นน่ะ
อืม
อ่า
แล้วแล้วแล้วมันคืออะไรอะคะ
ก็น้องบอกว่าสิ่งที่น้องวาดมันเป็นลำดับชั้นที่น้องบอกบอกบอกคุณจิตเดียนะ
อ่าเมย์เป็นลำดับชั้นยังไงบ้างคะ
ค่ะเป็นลำดับ ก็น้องก็ไม่ได้อธิบายพี่ฟังพี่ก็เลยตอบไม่ได้เขาก็น้องก็บอกบอกได้แค่นี้
บอกได้แค่นี้ว่าเป็นลำดับชั้นแต่เป็นลำดับชั้นของมนุษย์ต่างดาว
อืมเป็นลำดับชั้น ก็น้องบอกแค่นี้พี่ก็ไม่กล้าขยายความเพราะถาม
แต่แต่แต่ใช่มนุษย์ต่างดาวไหมคะ
ก็น้องไม่ตอบพี่ <laughs> ก็ไม่กล้าจะตอบ
แต่เป็นลำดับชั้น
อ่าน้องบอกว่า
เอาประมาณนี้เอาประมาณนี้คุณผู้ชมครับเดี๋ยวคืนนี้ลับหลังข่าวนะฮะทั้งสามคนเรื่องของคุณดิวอริสราแล้วก็เรื่องเชื่อมทะลุมิติ
ค่ะ อืม
ก็อย่างที่บอกเพราะจิตดีเขาจะคุยกับคุณแม่
อืม
รวมมิตรกันเลยวันนี้ก็น่าจะประมาณสักวันน่าจะคุยเสร็จประมาณตีสองนะฮะเพราะก็ต่างคนเมาส์เก่งกันทั้งนั้นเลยนะเดี๋ยวไปดูภาคจิตดีเมาส์มอย
ค่ะ <laughs> ค่ะ เออ
ในรายการอันนั้นคือแซวเล่น
เออ
แล้วจิตดีเขาเองเนี่ยก็ต้องบอกว่าเขาก็ต้องไปถามคุณแม่แหละเพราะว่าก็ต้องอยากได้ข้อมูลเวลาเอามาเล่าสู่ว่าแม่เพ่งแล้วเห็นเป็นแกะอย่างนั้นเลยเหรอเนี่ยนะฮะอ้าว
ค่ะ อืม ๆ อืม ค่ะ